แต๊งค์ พงศกรสวนดราม่าซึ้งซาร่าสงสัยไม่มีลูกเลี้ยงที่ไหนใช้คำนี้ จากกรณีที่ซาร่า คาซิงกินีได้มีการแคปข้อความทางหน้าจอโทรศัพท์ที่มีคนแชทเข้ามาหาเธอเรียกเธอว่า Mom ซึ่งข้อความดังกล่าวระบุว่า I miss you Step dad can we please talk Mom หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าผมคิดถึงพ่อเลี้ยง ผมคิดถึงพ่อเลี้ยงครับ เราคุยกันได้ไหม ซึ่งซาร่า คาซิงกินีได้โพสต์ภาพหน้าจอดังกล่าวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า Tears are rolling down and I can't stop them #I'm so sorry ซึ่งมีแฟนคลับแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจซาร่าอย่างล้นหลาม เนื่องจากสามีของเธอแดริลยังถูกจับกุม เนื่องจากเกี่ยวพันกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ขณะที่ทางด้านของแต๊งค์ พงศกรได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวในเพจเจ๊มอย108โดยระบุข้อความว่าไม่มีลูกเลี้ยงที่ไหนใช้คำว่า Step dad เรียก Step dad แน่นอนครับ ถ้าไม่เรียกพ่อก็เรียกลุง เรียกน้า เรียกอา หรือถ้าเป็นฝรั่งเขาก็เรียกชื่อไปเลย ซึ่งอย่างไรก็ตามงานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันสนั่นอาทินี่ลูกเลี้ยงเรียกเราพี่นะ ไม่เคยเรียก step mom สักทีเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ